สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมานี่ ตอนอยู่ในบ้านพี่น้อง เห็นแดด ออกมานอกบ้าน แดดหายโอ้ยเนาะ ว่าสิมาอัน อัน เทดินกระป๋องหน่อยๆแน่ๆพี่น้องเนี่ยกระป๋องหน่อยๆแน่ๆนี่ นี่ กระป๋องหน่อยๆแน่ๆมื้อนี้ เทร่วมกันพี่น้อง กระป๋องที่เฮาปลูกอันกะเพราปลูกอันโหระพาเนาะนี่ นี่สิเทร่วมกันกับกองเดียวไก่หอดมือหอดย่ามแล้วจะได้ปลูกเนาะ นี่ก็จะเอาต้นนี้ออกต้นที่ตายปีที่แล้วเนาะ พี่น้องเอ้ยนี่ เอาดินมาร่วมกัน เอาแต่ตอมันเห็น โอ้ยมันแช่น้ำเนาะ แช่น้ำก็เลยเป็นสี นี่ ตอดิน เอาตอ ตอน อันนี้โหระพาจ้ะ เอาออกเอาดินออก จะได้เริ่มปลูก ประมาณเดือนหน้าก็จะได้เพาะแล้วพี่น้อง เดือนหน้าก็จะได้เพาะแล้ว ก็สิวนเวียนสิแหละเนาะคนเฮา วัฏจักร ก็คิดว่า ข้อยคิดว่าก่อนข้อยสิกลับเมืองไทยพี่น้องข้อยก็สิมัน เพาะไว้เนาะก่อนสิกลับเมืองไทย เพาะไว้ให้เอื้อยเพิ่นเบิ่งทานะ ให้พี่ไม้เราเบิ่งทา กลับมาก็ได้ปลูกได้หยังพอดีเกิดว่าส่วนเฮาสิกลับมายามมันนั่นลานะ ผู้อื่นก็ไปหอดใจแล้วเจ้าของมาท่านไหนเพาะเลยสินะ นั่นเราก็คิดว่า ข้อยสิเพาะไว้ก่อนกลับเมืองไทย ข้อยก็สิเฮ็ดดินไว้สิล่ะ เพราะว่าเม็ดเม็ดกับเฮาก็มีแล้วนะพี่น้องเม็ดนะฮะ ของเฮาเอง อันนี้พวกต้น ผักอีตูจ้ะ ต้นผักอีตูต้นโหระพานะ ข่อยลองสะบัดเบิ่งอย่ามันมีเม็ด นี่ ตอนอยู่ในบ้านน่ะมีแดดเด้ พอออกมาแดดหายซ้ำจ้าก็ไปใส่ แดดก็ได้ แค่น้ำกระป๋องกระแป้งออกให้หมด คันว่าน้ำขังบ้านเฮาก็จะว่ามียุงเนาะ อันนี้มันบ่มียุง โอ้มาแล้วจ้ะแดดมาแล้ว <laughs> แดดก็ได้ ต้องห้องหาเอา แห่งแดดเห็นว่ามีแดดจักหน่อยนึงว่าหั่นนะเห็นว่ามีแดดแล้วเสียดายแดดนะ ออกมาเฮ็ดไว้ เพราะว่า จากนี้ไปกับสิฟ้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ เกิดว่าได้ ว่ากลับเมืองไทยก็ได้ กลับเมืองไทยก็สิ บ่มีเวลานะพี่น้อง เกิดว่าเฮาเพาะไว้สมมติว่าเฮาเพาะไว้สิ เกิดว่าเฮาเพาะไว้เฮากลับมาก็ได้ปลูกนะ บ่แม่นว่าตัวที่เฮาสิกลับมาผู้อื่นเขาก็ปลูกใหญ่แล้วนี่นะมันก็บ่แม่นน่ะนะสิบ่ทันกินน้ำเขา เก็บไว้พี่น้องนะมื้อนี้ เก็บไว้ปลูกได้กินเมิดนั่นแหละ ที่เฮามันน้อยเฮาก็ เฮ็ดซี่ไว้เนาะ นี่ดิน ของปีที่แล้ว มันยังใส่ได้อยู่นะ กระถางกระเทิงหมู่นี่ อันนี้ต้นนั้นขึ้นฉ่ายพี่น้องมา ต้นขึ้นฉ่ายก็จะเอามาเพาะร่วมกันไว้อย่ามันมีเม็ดค่ะ เกิดมันได้กินน่ะนะ ทำว่าหนาวบ่ก็ยังหนาวอยู่แต่มันมีแดดเห็นมีแดดแต่เสียดายแดดเนาะ ออกมาสวนจักหน่อย ออกมาเบิ่งสวน อันนี้สีหนักๆบ่ยกดอก ช่วงสีหนักๆ นี่จ้าพอได้เพาะผักพะหยัง พี่น้องมีใส่เดือนน้ำได้ไหม นี่ ใส่เดือนพี่น้องบ่ มีใส่เดือนน้ำ โอ้หลาย ใส่เดือนตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องเบิ่ง ใส่เดือนตัวใหญ่นึง แสดงว่าดินมันสมบูรณ์นะพี่น้องเนาะ ดินมันดีเนาะดินมันสมบูรณ์ เฮ็ดไว้ เดี๋ยวเก็บพวกนี้ก่อน พวกนี้ใส่ประโยชน์ได้เมื่อยามเฮาอั่น ปลูกผักเนาะ เอาไปเก็บก่อนพี่น้องเข้าเลย ถามมาสวนไปหกก็หกนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าไป เฮ็ดไปกินเนาะ ที่เฮาหน่อยเฮาก็ต้องมีกระป๋องกระป๋องหลาย อันนี้ไปถิ่มขยะก่อน เดี๋ยวเขาสิเริ่มมาเก็บอีกแล้วขยะอันใบใหม่เนาะ มาหันก็หยุดไปประมาณเดือนสองเดือนแล้ว เดี๋ยวเขาสิเริ่มมาเก็บอีก พุ่นนะสวนหกหกพี่น้องเอ้ย หกกระซางมันเด้อพี่น้องเนาะ หกกระซางมัน เดี๋ยวเอาตุ้นไปเก็บก่อน เพราะว่าใส่ได้เมิดย่ามันหนานั่นมา เก็บไปก่อน แล้วก็เขาจะมาเก็บอีกทีนึงพี่น้องนี่ ข้างหลังนั่นพี่น้องที่ต้นบักพริกปีที่แล้วนะ ต้นบักพริกปีที่แล้วก็สิเอาออกเลย มันตายแล้วต้องหน่วยหลายแล้วก็เสียดายจนว่า เสียดายแต่ก็ต้อง เพราะว่ามันต้นสองปีแล้วนะต้นสองปีแล้ว ก็สิเอาอันต้นปีที่แล้วเก็บไว้ ต้นปีที่แล้วเก็บไว้ต้นนี้ก็สิเอาถิ่มเลย พี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน มาเนี่ยต้นมะพริกปีที่แล้วคันผู้ใดได้เบิ่งก็สิจำได้เนาะนี่ต้นปีปีที่แล้วจ้ะ ก็เอาถิ่มมันตายแล้วจ้ะ มันตายแล้วเพราะว่า มันหนาวเนาะ มันก็บ่เหลือแล้วมันหนาว ยังก็บ่เหลือดอก ก่อน อันนี้พี่น้อง ลำไม้ไผ่นะก็เก็บไว้ปีหน้าเขาก็ได้เสียบอีก นี่ลำไม้ไผ่พี่น้องบ่ เขาก็เก็บไว้เขาบ่ถิ่มบ่ได้นะ เพราะว่าเขาไปซื้อเขามันแพง ไปซื้อไปเห็นหาไม้ก็ซื้อไม้อีกแล้วเพราะว่าซื้อมันแพง แม่แต่นพี่น้องเห็นปะ กระบอกข้าวหลามจ้ะ กระบอกข้าวหลามก็เก็บไว้นะ ค่อยไว้เพาะผักเพาะหยังอะนะไว้ปลูกผักไปหยังกระบอกข้าวหลามที่ว่าหมูเป็นส่งมาข้าวหลามมาให้นะ เขาก็เพาะเก็บไว้กับบอกไม้ไผ่ เก็บไว้ปลูกผัก นี่ ต้นมะพริกปีที่แล้ว ตายเรียบร้อยแล้วจ้ะ อากาศมันหนาว มันก็สิเหลือบ่เนาะมันก็สิตายตัวดีตัวมันได้กินฮอดตั้งสองปี ตอนนั้นนั่นใหม่ๆพี่น้องข่อยเลยต้นเลยต้นเลยต้นบักพริกข่อย ตอนข่อยหนาวมาใหม่ๆนะ ข่อยเอาเข้าบ้านบ่ได้มันหลายแล้วพี่น้อง มันหลายแล้วก็เอาเข้าบ้านบ่ได้มันเป็นแหน่นกันอยู่ในห้องนะ มันเป็นแหน่นกันอยู่ห้องกระจกนะก็เลยเก็บไว้แต่พันอัน เก็บไว้แต่ต้นใดที่ว่าเขาที่ว่าปลูกปีหน้าเนาะ อันต้นเนี่ยต้นนี้มันสองปีแล้ว ก็เลยว่า ถิ่มซะ โอ้ ลมฟังงางอยู่ เดี๋ยวก็จะได้ตัดหญ้าอีกแล้วเพราะว่า ตัดหญ้าอยู่สวน หน้านี่ตัดบ่ได้พี่น้องเพราะว่าหน้านี่กันเขาตัดแหละ มันก็สิขึ้นมาเป็นแผ่นแผ่นแผ่นเลยนะเพราะว่าหน้านี่มันชื้นเนาะ หน้านี่มันชื้น ตัดบ่ได้ นี่ซุปไม้ไผ่สิพี่น้องเอาไปเสียบปีหน้า เอาไปเสียบปีหน้า แดดกระไดเนาะโอ้ย ตอนอยู่ในบ้านน่ะแนมเห็นแดด ออกมาเนี่ยเห็นแดดไปใส่บุญ ว่าเสียดายแดดว่าอยากมัน กินไปซื่อๆออกมาละแดดแล่นนี้ซ้ำสร้างได้มนุษย์ก็ได้ ดินฟ้าอากาศ กันห้ามบ่ปลูกเขาก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ยเฮาพอเฮ็ดได้อยู่เนาะ เสียดายแดดผมว่า ออกมานั่งสวนหลังบ้าน แทนที่จะได้ปลูกผักปลูกหญ้านั่งเบิ่งผักเบิ่งหญ้าก็บ่เห็นน่ะนะ ก็เสียดายเนาะ ปีนี้ว่าสิบ่ปลูกบักทั่วพี่น้อง เพราะว่าสิบ่ปลูกบักทั่วบักทั่วมันนั่นคือจังมัน มันกินพื้นที่หลายโพด แต่ว่าจะเอาบักพริกมาลงให้หมดเลย ลองปลูกบักทั่วนะ นี่ เอา ตัวบ่ได้ก็เลิกแท้ ทำไมถึงลึกจังเลย ดึงบ่ออก <laughs> พี่น้องเอ้ย ดึงบ่ออกจ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เกิดอะไรขึ้นทำไมจึงดึงไม่ออก มันก็สินักเนาะ หากมันอยู่ลึก โอ๊ย เกิดอะไรขึ้น อันนี้เอาก็ โต๊ะนั่งตากแดดพี่น้อง โต๊ะนั่งตากแดดนานาห้อน ไปจะเทออกเลยนะ เทไปกับ นี่ นั่งบ่ เทออกเอา ใส่เดือนหลายหลาย นี่ไหนแล้ว ปีนี้ก็สิลงอันปักพริกในนี่แหละพี่น้อง นี่ ลงในอันกระถางนี่แหละ ลงในนี่เลย สองสามต้นก็ว่าลงในนี่เลย กระถางใหญ่ๆ นักพร้อม เฮ็ดไว้พี่น้องเพราะว่า ช่วงนั้นนั่นช่วงที่ว่านั่นก็สิกลับเมืองไทยเนาะ ไปสิกลับเมืองไทยก็ก็สิ กลับมาบ่ทันเพิ่นกลับมามาแต่ แดดมันก็สิหนีหมดแล้ว มันบ่แม่นอ่ะนะ เสียดาย แห้งผักหญ้าก็แห้งแพง ผักหญ้าแพงแพง ปลูกกินเอาปีนี้ปลูกหลายๆ เดี๋ยวก็จะเอาเปลือกไข่ เปลือกไข่มาย่นลงนี่เปลือกไข่นะที่เขากินไข่น่ะนะ เอามาย่นลง มาย่นลงกระลำอันถังนี่ ก็บอกไม้ไผ่จ้ะเอาไว้เพาะ ผัก กินน้องหญิงกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน งั้นปลูกค่อยง่ายเนาะ อันนี้ก็เก็บไว้ได้ค่อย <laughs> เก็บไว้เมด <laughs> เพราะว่าถือว่าทุกอย่างใส่ประโยชน์ได้เมด เดี๋ยวเอามันนี่ไปเก็บก่อนนะพี่น้อง เอากระป๋องกระแป้งมันนี่ไปเก็บก่อน ให้มันหกหม่องเดียวนะจ้าพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ไม้ไผ่ก็จะเก็บไว้ นี่ไม้ไผ่ หายากนะพี่น้อง หายาก คันเฮาเอาทิมเฮาก็ต้องซื้อใหม่นะมันบ่ได้ไป หาตัดใบ เฮาบ่ได้ไปหาตัดใดน้ำบานคือจังบานเฮาเด้ บ้านเฮายังว่าตัดใดเนาะ หาตัดน้ำหัวน้ำสวนนี่ แอบแอบไว้ แอบแอบไว้นะคะ อันนี้ก็จะเก็บไว้ปลูกผัก พี่น้องเขาจะพาไปเบิง อันนั้นจักหน่อยพาไปเบิงอันต้นทุลิปจักหน่อยว่าหอดใจแล้ว งามพี่น้องมันใหญ่เร็วๆนะ เดี๋ยวจะพาไปเบิงหม่องว่าสิปลูกบักพริกนะ พี่น้อง เห็นบ่หม่องนี้นะหม่องนี้นะข่อยเฮ็ดดินไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวข่อยสิปลูกปีที่แล้วข่อยปลูกอันทั่วหม่องนี้พี่น้องข่อยปลูกบักทั่วนี่มันก็กินทีไปหมดเด้นี่มันปุ่นกินทีนะ กินทีแล้วก็จะปลูกแค่แบบต้นบักพริกสองต้นอยู่หม่องนี้ปีที่แล้วนะงามงามนี่นี่ต้นบักพริกหม่องนี้นะนี่ ต้นบักพริกหม่องนี้ สองต้นงามปีนี้เขาจะปลูกหมดแล้วนี่หม่องนี้นี่ปลูกบริเวณนี่ปลูกหมดเลย ปลูกบักพริก เอาบักพริกลงดินมันก็สิงามกว่าใส่กระถางนะพี่น้องเนาะใส่กระถางมันก็สิงามกว่าลงเกิดว่าเฮาใส่กระถางมันก็ได้แค่ส่ำนั้นเนาะ เกิดว่า ยามนั้นเฮาก็ค่อยอัน งัดใส่กระถางเอาไปเก็บไว้อีก พี่น้องเห็นบ่ผักขึ้นแล้วพี่น้องนี่ ซื้อสิแม่นั่นคะน้าข่อยมั้งพี่น้องบ่มันเป็นเบี้ยขึ้นแล้วพี่น้องบ่ นี่ เบี้ยคะน้ามันขึ้นแล้วมั้งนี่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  คะน้าล่ะพี่น้องบ่ เบี้ยคะน้าเนาะ นี่เบี้ยคะน้ามันขึ้น ผักคะน้านะ เพราะว่าเม็ดมันล้นน่ะนะเม็ดมันล้นน่ะนะ เม็ดมันล้นพี่น้องบ่ หวังว่าสิบ่แม่นหญ้าเนาะค่ะหวังว่าเป็นคะน้าเนาะ เนี่ยเบี้ยคะน้าเด้นี่ หลายๆนี่แหละ ไปย่ำนั่นก็สิเอากองมันนี่ออกไปตั้งไว้ทั้งพุ่นพี่น้องนี่ ตั้งไว้ทั้งพี่กองมันนี่นะเขาจะตั้งไว้ทั้งพี่ให้หมดเลยตั้งไว้หมองหมองหมองกระเบื้องเนี่ยหมองปูนอันนะเขาจะตั้งไว้หมดเลย ไปปลูกผักให้กินตั้งปีที่แล้วนะ ปลูกผักไว้กิน แล้วก็ วันนี้ก็สิลงหมกพริกลงหมกเพหมดเลยสะระแหน่ก็สิขึ้นหลาย แต่ก็สิพยายามกำจัดสะระแหน่บ่ให้มันลามเนาะสะระแหน่ใบสะระแหน่นะ นี่มันก็สิขึ้นหลายก็สิพยายามกำจัดมัน บ่ให้มันขึ้นหลายแต่ก็บ่ได้ถิ่มนะ เก็บไว้มันได้กินหมดอันละทุกนี้ นั่นล่ะ ต้นผลไม้รากไม้ก็สิได้กินอยู่ผลไม้ จักจังใดปีนี้อากาศพอซำใดซำหนึ่งอะเนาะ อากาศพอจังซี่นะบ่รู้อะ ต้นแอปเปิลแอปเปิลก็ อยากให้มีลูกหลายๆอะเนาะ นี่พี่น้องเบิ่ง คะน้าเอ้ยเบิ่งอัน นี่ ทิวลิปจ้าพี่น้อง ทิวลิปงามมาได้นี่ นี่ ใหญ่แล้ว พอแม่นช่วงข่อยกลับบ้านมันก็สิเป็นอันดอกสีชมพูเต็มหมดแล้วมื้อนี้ ก็สิเป็นดอกช่วงข่อยกลับบ้านน่ะมั้งนี่ สร้างมันแล้วมันก็แต่ว่าลงข่อยก็สิเอาอัน ผักอื่นมาใส่ นี่งามพี่น้อง ทิวลิปจ้า เกิดว่ามันลงเขาจะเอาผักอื่นมาใส่หม้อนี่ปลูกได้กิน หลายๆรอบ ทิวลิปจ้าทิวลิป เนาะ ปีนี้ว่ามันนี่สิเฮ็ดบาร์บีคิวกินหม้องนี่ <laughs> บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อหลังบ้านก็ได้ บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ นั่นมันก็เฮ็ดแต่งานเฮ็ดแต่งาน ลางเทื่อก็บ่มีเวลาให้ตัวเจ้าของเลยข่อยก็ได้ เฮ็ดแต่งาน นี่อันบาร์บีคิวมันก็ได้ หม้อบาอันเตาบาร์บีคิวเพิ่น เพิ่นใหญ่อุตส่าห์ซื้อให้ ได้เฮ็ดสองเทื่อมั้งปีบางหันน่ะ เนาะ